เมืองทองทีวีจะพาสาวกกิเลนผยองและก็แฟนคลับของทีมชาติไทยของเรานะครับ มาอัปเดตข่าวสารของขุนพลทีมช้างศึกทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมอินชอนเกมที่ประเทศเกาหลีใต้ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณภาพข่าวจากสยามสปอร์ตฟุตบอลนะครับทีวีใน True Vision แล้วก็ในเครือของบริษัทสยามสปอร์ตนะครับที่ส่งผู้สื่อข่าว ช่างภาพไปตามติดทีมชาติไทยของเราถึงประเทศเกาหลีใต้นะครับหลังจากเกมการแข่งขันนัดแรกนะครับที่ทีมชาติไทยของเราเอาชนะทีมชาติมาลดีฟไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะฮะทางสตาฟโค้ชเองก็ติงในเรื่องของการจบสกอร์ของนักเตะแต่ก็ยังพอใจใน สาม คะแนนที่คว้ามาได้เพราะทีมชาติมาลดีฟนั้นก็มีพัฒนาการที่ดีในเรื่องของฟุตบอลนะครับ เขามีลีกอาชีพที่สามารถเล่นใน เอ เอฟ ซี คัพได้ด้วยเพราะฉะนั้นมาตรฐานของ ลีกในมาลดีฟส์ก็จะไม่แตกต่างจาก S League M League อินโดนีเซียลีกนะครับเพราะทีมจากมาลดีฟเองก็สามารถที่จะเอาชนะทีมจากมาเลเซียลีกได้หลายต่อหลายทีมด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะประมาททีมจากมาลดีฟไม่ได้และเช่นกันทีมชาติอินโดนีเซียที่จะเจอกับทีมชาติมาลดีฟก็น่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่เขาจะยิงประตูถล่มทลายในเกมที่สองที่พบกับมาลดีฟนะฮะโดยทางกุนซือทีมชาติไทยพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นก็ได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จบเกมแรกที่คว้าสามคะแนนโดยที่นักเตะไม่มีอาการบาดเจ็บหนักรบกวนนะครับเพราะการแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากสามคะแนนแล้วก็คือสภาพร่างกายของตัวนักเตะเองนะครับเพราะต้องแข่งขันทัวร์นาเมนต์แบบยาวๆแล้วก็มองว่าเกมนัดที่สองที่จะพบกับทีมชาติติมอร์เลสเต้นั้นก็ต้องการคว้าสามคะแนนแต่จะไม่กดดันตัวเองนะฮะในเรื่องของการถล่มประตูมีโอกาสจบสกอร์ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะจะไม่กดดันนักเตะมากจนเกินไปและเกมนัดสุดท้ายในการพบกับทีมชาติอินโดนีเซียเพื่อไม่ให้เป็นการยุ่งยากในเรื่องของการมานับประตูได้เสียก็จะพยายามคว้าสามคะแนนในการพบกับทีมชาติอินโดนีเซียด้วยเช่นกันนะครับเป็นอันดับหนึ่งของสายในการที่จะไขว้ไปเจอกับทีมชาติจีนในรอบถัดไปนะครับ
ก็ เราเดินทีละก้าวนะครับก็สาม สามแต้มแรกนะครับ ก็ ชื่นชมน้องๆทุกคนช่วยกันทำงานนะครับเอเชียนเกมเนี่ย ทุกทีมที่มาเนี่ย เตรียมตัวมาดีหมดนะฮะฉะนั้น เราก็บอกเด็กค่อยๆเดินทีละก้าวนะครับแล้วก็เด็กๆก็ทุกคนก็มีสภาพร่างกายจิตใจที่พร้อมแน่นอนสาม สามแต้มแรกของเรานะครับแล้วเราไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าการยืนระยะนะครับถ้าเรามีตัวผู้เล่นยี่สิบคนถ้าบาดเจ็บหนึ่งคนก็จะลดลงเรื่อยๆผู้เล่นก็จะน้อยลงนะครับนะก็ถือว่า ตามตามสิ่งที่เราประเมินไว้อยู่นะครับ นะครับถ้าเราได้หกแต้มเนี่ยนะครับ เราน่าจะผ่านเข้ารอบเพียงแต่ว่าเราก็ต้องไปตัดกับอินโดว่าจากที่หนึ่งหรือที่สองแต่ต้องวันนี้ต้องผ่านติมอร์ให้ได้ก่อน นะครับเพราะบอกเด็กเสมอว่าตราบใดที่ยังไม่แข่งไม่มีง่ายสำหรับเรา นะครับไม่อยากให้ทุกคนประมาท
สั่งให้เด็กเนี่ยเล่นให้รัดกุมเอาสกอร์ให้ได้ก่อนมากหรือน้อยนั้นก็แล้วแต่จังหวะนะครับถ้าเราไปเน้นมากเนี่ยก็อาจจะทำให้เด็กเครียดนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามในแมตช์สุดท้ายเนี่ยเราเล่นที่อินโดเนี่ย เราก็คงต้องเอาชนะอินโดให้ได้นะครับเพื่อให้แบบ หมด ความกังวลในเรื่องว่าจะมานับแต้มนับคะแนนนับลูกได้เสียอะไรกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเป้าหมายคือเก็บสาม แต้มทุกแมตช์ให้ได้เก้าแต้มในแมตช์ รอบแรกนะครับ
ขุนพลทีมช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะมีโปรแกรมการแข่งขันในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับ แฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด แล้วก็แฟนคลับทีมช้างศึกทีมชาติไทยของเราก็สามารถตามติดได้จากการถ่ายทอดสดทางทีวีพูนะครับณตอนนี้ฟุตบอลลีกบ้านเรายังไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นก็รวมใจรวมพลังกันช่วยเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยกันแล้วกันนะครับณเวลานี้ครับ